สวัสดีค่ะ ดิฉันขวัญจิตแสงน้อยคลังปุ๋ยบัวทิพย์จังหวัดน่านค่ะ วันนี้นำโดยอาจารย์จิตรกรสมใจ แล้วก็คุณไพบูลย์กิติรัตน์ค่ะ แล้วก็ทีมงาน
ครับผม ของพี่สมบัติ
พี่สมบัติ
ครับ
วันนี้เราได้ใส่ปุ๋ยบัวทิพย์ไว้กับสวนของคุณพ่อ
จันแก้วหมื่นอิน
จันแก้วหมื่นอิน
ครับผม
ครับคุณพ่อจันแก้วหมื่นอิน
บ้านป้องเหนือหมู่สี่ตำบลป้องอำเภอเทิงจังหวัดเชียงราย
ครับ จังหวัด เชียงราย
ผมก็
ใส่มาได้กี่วันแล้วพ่อนี่
ใส่มาได้ เดือน สี่สี่สิบห้าวันนะ
สี่สิบห้าวัน
ค่ะสี่สิบห้าวัน
เออเป๊ะเลยแต่อย่างนั้นสี่สิบห้าวัน
สี่ห้าวัน
เป๊ะ
ครับ
ตกด้วยโอ้
ฝนตกด้วยเนี่ยครับ ดูร่องการใส่ปุ๋ย เอ้าเปิดกรีดเลยพ่อแกจะเปิด
จะไหลไม่
เอาเลย
กรีดเอง
ไหลเปิดกรีดค่ะ
เอาเลยเลยโอ้นี่ปะ
เลือกเอาตามใจชอบเลยจะเอาตรงไหน
อันนี้ลุยเองเลยลุยเองเลย นี่ขอคิวอาจารย์แล้วเนี่ยนะ
โอ้เริ่มซึมมาแล้ว
อ๋อ
นี่ ขนาด บ้านผมก็เรียกว่าเหลาเหลาเหลาเอาหน่อยหน่อย นี่มาเลย
เอาหน้าไม้เอาเอาขนาดนี้ยาวขนาดนี้หน้าไม้ป่ะ
อ่าเวลาเปิดหน้าใหม่เปิดสั้นๆพอครับถ้าใส่บัวทิพย์แล้ว
เออสั้นป่ะ อืม
ขีดสักนิดพอ เออนั่นแหละ
ตอนนี้ยาวตลอดเลยนี่นะ
อีกทีหนึ่งยังเปลือกมันจะหนากว่าเดิม
เออ รู้สึกเป็นไงห้องหน้ากรีดม่วนกันนะ
มันจะนิ่มดีเนาะ
เปลือกจะนิ่มครับถูกต้องแล้ว
อืม
อ่า
อู้ไหลแล้วป่อ
พอแล้วแค่นี้พอเอาพอได้เห็น ว่ามันมันไหลฟื้นขึ้นมา ไม่ต้องรับนะครับ ถ้ารับถ้ารับเดี๋ยวจะจะกรีดอีกก็เลยเดี๋ยวเอาปุ๋ยตอนตอนนี้ตัวเดิมมาหว่านซ้ำครับ
รักษาไว้ก่อน
รักษาไว้ก่อน
อ๋อ
เริ่มไปแล้วต้น
ต้นสองโล
ยังยังไม่ต้องกรีดเลยนะครับ
โอ้ยสุดยอดเลย
ไม่ต้องกรีดก่อนนะครับ
ไหล เนาะอีบ้านเนาะ
อ้าวไป หน้าหน้าเดียวพอหรือจะเอาอีกอีกรอบต้นหรือยังหรือยังไงไม่ต้องแล้ว
ไม่ต้อง
พอแล้วเนาะมั่นใจแล้วเนาะ
ก็พอใจแล้วครับแต่
<laughs> อ่าเชื่อใจ
มั่นใจแล้วเนาะโอ้สุดยอด
ที่หันมันไหลดัง
อ่าเชื่อแล้วครับเชื่อ
สุดยอด
แต่ต้น
แล้ว
เออ
ต้นต้นเนี่ยที่ผมเอาที่สมมติ
ไหลดีมาก
สุดยอดเลย
มาใส่ก่อนเนาะ
ครับ
ก่อนนั่น เนี่ยแล้วก็ ลองมาเปิดกรีดดูแบบตอนเจ้าเนี่ย
ครับ เอานี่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 ทำการรักษาเลย
ใส่ใส่ไปแล้ว
เออนึก
นี่แกเปิดกรีดแล้ว
เขาใส่ก่อนแล้ว
ใส่ก่อนกี่วัน
ใส่ใส่ก่อนไอ้นั่น
ใส่
กี่วันครับใส่ก่อนเป็นเดือน
โอ้ใส่ก่อนไปได้เป็นเดือนแล้ว
อ๋อครับครับทีนี้พอเปิดกรีดออกเสร็จแล้วพ่อเอามาหว่านซ้ำอีกไหมก่อนจะเปิดกรีด
เมื่อวานเมื่อวานตอนที่
เอานั่นวานกัน
เมื่อวานเพิ่ม
อ๋อ นี่ครับหลักฐานสังเกตที่หน้ายางนะครับเคยหยุดทิ้งไว้ กี่ปีครับ
นี่กีนี่กีเมื่อเช้านี่ครับ
ไอ้ที่ที่มันตายตรงนี้ที่พ่อไม่ได้กรีดก่อนใส่ปุ๋ยนี่ประมาณกี่ปีได้
โอ้เกือบสามปีละ
เกือบสามปีนะครับดูสังเกตที่หน้ายางครับ
เกือบสามปีละ ที่ไม่ได้กรีด
แล้วกรีดต่อลงมาแล้วเห็นน้ำยางไหลอย่างนี้หลังจากที่มันตาย
ว่าอีกต้นที่โน่นนั่น ได้สี่ปีแล้วนะ
อ่าใส่ใส่ไว้หรือยัง
ที่ไม่ได้กรีด ใส่ไว้ละใส่
เราลองเดี๋ยวลองเนาะ
อ่า ละไปต้นโน่นน่ะ
อ่ะไปเดินเดินไปเลยพ่อ
เอาเลยเลย
นี่ครับ
เป็นสี่ผี
ต้นไม้โกหกไม่เป็น ดูครับ หลังจากที่ทำการรักษา สี่สิบห้า วันเปิดกรีดเสร็จแล้วออกเอาปุ๋ยมาหว่านซ้ำอีก สองกิโลทิ้งไว้หนึ่งเดือนจึงจะมาเปิดกรีด นี่ครับ ไม่ต้องเดินข้ามตังแล้วทีนี้
นี่นี่สุดยอดแล้วนี่เนาะ
อ่าสุดยอดครับอย่างนี้
นี่รักษาเต็มแล้วนะ
เพราะว่าแต่ละสวนเนี่ยเป็นยางหน้าตายเดินเราเดินข้ามมันทุกวัน แทนที่ว่าจะเก็บเกี่ยว เอาผลผลิตออกมา กลับไม่ได้อะไร ปุ๋ยก็ใส่เท่าต้นอื่น อันนี้คือความเป็นจริงของพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางนะครับ
ต้นนี้สี่ปี ดูละดูต้นสี่ปีละ
ตอนนี้ตายมาสี่ปี
สี่ปีน้ำยางมันไหลเนี่ย
นี่ครับ อันนี้เป็นโรครากเน่าโคนเน่านะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูสักนิดหนึ่ง
อ๋อ
นี่ โคนมันจะล่อนเลยครับนี่
มาใส่มาใส่ตอน
ไม่มีเปลือก
ที่
ต้นอย่างนี้ถ้า ถ้ามันออกเนี่ยถือว่ามหัศจรรย์มากครับ นี่ครับเหลือเหลือเฉพาะมีเปลือก ด้านนี้ด้านนี้เป็นเนื้อไม้ล่อนเลยครับ
เหมือนพอพี่
นี่
ต้นต้นต้นเนี้ยกะ
ตอนนี้ก็ใส่
ที่พานต้นเนี้ยกะอย่างนั้น
เหมือนเพิ่นว่าต้นนี้มันเป็นเปลือกเน่า
เปลือกเน่าเป็นละเป็นโคนเน่าครับตอนนี้เนี่ย แต่มันมีเปลือกอยู่อีกซีกหนึ่งอีกข้างหนึ่ง
ก็บ่ฮู้มันเนาะมันก็
อ่า
กรีดมาเรื่อยๆจนต้นน้ำยางมันหยุดมันบอกเลย
นี่ครับ นี่ครับโคนเน่าจ้ะ
ก็เดียวมาดูโคนต้นมันโอ้มันเน่า
อ่า
จาน
ลองลองเอามีดจิ้มดูสิครับว่ามัน
หากบ่แตกบ่หยังสักอย่างนะ
มันมีน้ำยางหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับเพราะต้นไม้มัน
เนี่ยมาทบก็ว่าจะบ่กรีดมันละจะใส่ละ
ถือว่าพิการแล้ว
อาจารย์
ไว้เนี่ยจนกว่ามันจะ
ใช้บัวทิพย์แช่แล้วก็ลด
รักษามัน
รักษามันเนี่ย
มาพี่เสน่ห์มากี่ก่อน
เอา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 
เอาตรงไหนเอาเอาฝั่งที่มีเปลือกนี่นี่เอาฝั่งที่มีเปลือกนี่เปลือกที่โคนต้นนี่เห็นไหม
ไหน
นี่นี่เปลือกตรงนี้แล้วขึ้นไปตรงตรงในแนวดิ่งตรงนี้แหละ
เออมันมีท่อ เอาเอาเอานี่เอา
ถ้าไม่มีน้ำยางอย่าว่ากันครับไม่ต้องว่ากัน
จะรักษามันไปก่อนนะผมว่า
ก็ได้ละแต่ว่ารักษามันไปเรื่อยๆพอมันเขา
อืม คิดพอว่ายังจะออกบ่ได้มั้ง
เอา
เอากลับมามีนี่
เอา เอาอะไรนี่อะไร
มี
เออ
นี่ อะไรนี่
อะไรวะ
นี่
มีท่อน้ำยางอยู่
โอ้โห
พอพอแล้วทีนี้ อย่า
โอ้
เอาพอได้เห็นว่ามันฟื้น
สุดยอดเลยอะ
นี่ครับนี่
เอาปอไปอยู่ฝั่งนั้น
ที่ว่าต้นนี้เหรอ
อ่า
ปอไปยืน
แล้วดูโคนโคนต้นนะ
ต้นนี้ที่ว่าสี่ปี
เออ
อ่า
ต้นนี้เหรอ
เป็นยังไงพ่อเห็นอย่างนี้แล้ว
โอ
โอ้
้
โห
เออ
ก็คือว่ามันบ่มีน้ำยางแล้วเออตัด
อ่า มันมีได้ยังไงครับพ่อเปลือกข้างล่างมันเป็นแต่เนื้อไม้มันเปลือก
โอ้ยมันไหลเร็วด้วย ไหลเร็วไหลเร็ว
ละ นี่
บ่ต้องคิดเลยเนอะ
โอ้โห
ก็จะว่าจะละ
ฟาร์มสุดยอดของปุ๋ยบัว
เดี๋ยว
ปล่อยหาก
ทิพย์ครับ
เออ
มันไปนี่ก่อนเนาะ
นี่มันคง
เราไม่ได้เชียร์ สิ่งที่เราทำอยู่
คือมันโปงหุ้มไอ้ก่อนตรงมัน
แต่ต้นไม้ประจักษ์แก่สายตาท่านผู้ชมทั่วประเทศ
ใจนะ
เห็น
ต้นไม้เป็นคนตอบเองนะคะเนี่ย
เนี่ย ใจนะ
ครับ
เป็นโรค
กันเนี่ยมาผังรู้ว่าเออมันรู้สึกว่ามี
รากเน่าโคนเน่ามันต่างหากเปลือกร่อนหมด
มีรากฝอยออกขึ้นมานัก เหมือนกับหมูนั่นน่ะ
แกน
เป็นแก่นเป็นเนื้อไม้เลยนะ
น้าไพบูลย์มาดูดิเนื้อไม้ทั้งนั้นเลยเนี่ย
น้อยมันจะโป้งมาไง
ไม่มีเลยนะมีแต่เนื้อไม้มีแต่แกน
นี่นี่ต้องต้องต้องอย่ากรีดนะครับตอนนี้
ใช่
ใส่ปุ๋ยไปเรื่อยรักษาให้มันสร้างเปลือกใหม่ขึ้นมา
อันตรายมาก
ถ้าไม่อย่างนั้นลมมามันจะล้มตอนนี้ครับ
ยอมเลยนี่ นี่รากเน่าโคนเน่ายังรักษาได้เลยนี่ดู
นี่ครับนี่น้ำยางที่หยดลงมา
เนี่ยปุ๋ยอินทรีย์เม็ดบัวทิพย์
ก็ทางจะดีเนาะ
เป็นยังไงพ่อ
ครับล้อมันนั่นกัน
เป็นยังไงครับพ่อเห็นอย่างนี้แล้ว สุดยอดไหม
สุดยอด
ปกติถ้ามันอยู่อย่างนี้มันไม่ออกแน่นอนถูกไหม
นี่ในท่อน้ำยางที่ยังเหลือแถมน้อยเดียวเนี่ยคืบเดียว
ครับ เอามาตอนนี้อีก
มีแต่แกนนะคะต้นนี้มีแต่
โอ้
เดี๋ยวนี้หันรากมันออกอย่างเงี้ยว่ะ
ดูออกมากินปุ๋ย
นี่ดูรากที่มาออกกินปุ๋ยนี่โอ้โห
โอ้โหที่ว่าจากป่วยดู
คนเน่าเหมือนกัน
นี่โคนเน่าครับนี่
คน คนเน่า
นี่โคนเน่า
คือว่าทิ้งไว้ว่ามันโคนแน่เลย
อืม
นี่แล้วดูรากที่ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยมา
เป็นเคมี
นี่นี่
มันแตกมากินปุ๋ย อันนี้ชัดเจนครับ
ดูฝั่งนี้
เออก็เพิ่งว่าสัก
แบบ
เน่าไหมครับฝั่งนั้น
ไม่ไม่มีเปลือกเลย
ไม่มีเปลือก
<laughs> ดูไม่มี
นี่
นี่ครับไม่มีเปลือก
เปลือกเลย
บ่มีเปียกเลยอะนี่นะคือว่า
นี่
ไอ ซี ยู ที่ ไอ ซี ยู แล้วนี่นะ
มันหนักกว่า ไอ ซี ยู แล้วพ่อจะเข้าเมนแล้วนี่
ต้นนี่อ่ะมันไปเลยอ่ะไปก่อนหมู่อ่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เพราะว่าอย่างนี้
เดี๋ยวต้นต้นนี้ไปก่อนหมูไปก่อนต้นอื่น
ไปเลย
มันจะบล้ำนะมันเนี่ย
นี่ครับ
เนี่ย
อันนี้มันจะล้ำนะ
นี่ครับ อันนี้เชื้อรามันลามแน่นอนพ่อพอมีความชื้นปั๊บมันจะลามไปต้นนั้น
ก็นั่นน่ะมันลามมาพี่ ลามไปต้นนี้ แล้วประเดี๋ยวนี้
โอเคเลย
เอาปุ๋ยเอาปุ๋ยนี่มา
ต้นนี้อาการที่ว่าต่อไปจากต้นนั้นเป็นอย่างนี้
เป็นอย่างนั้นเลยมันจะผุครับ ทีนี้พอ พ่อไม่ต้องกรีดนะพวกที่ว่าหนักๆอย่างนี้รอให้มันสร้างเปลือกมาใหม่
ดูของจริงเลยนี่
ถ้าเรากรีดกรีดไปเดี๋ยวมันจะล้ม ลมมานี่ล้มแน่นอน
เป็นแกนไม้เลยนี่ของจริงเลยนี่
ต้นนั้นก็ล่มนะ
นี่
ต้นนั้นล่มไอ้ทิ้งนั่น
ใช่
อย่างเงี้ย
เอาลองเปิดกรีดดู
ไหลอ่ะนี่ไหลอ่ะ
เอาอันนี้อีก
อ้าว
ไหลไหม
ต้นนี้อีก
ออกไม่ออกเราไม่ว่ากันครับ
ออกไม่ออกไม่ว่ากันเราต้องดูก่อน
ด้านนี้ไหมอาจารย์
แต่ด้านไหนก็ได้เอา
ด้านนี้ไหม
นี่ด้านด้านที่มีเปลือกพิเศษมันจะสร้างน้ำต้นน้ำยางขึ้นมา
นี่ด้านนี้อ่าด้านนี้ด้านนี้
ออกไม่ออกไม่ว่ากัน
อืม
ด้านนี้หน่อยหนึ่งเอา
ใช่ใช่
นี่ฮันหน่อย
เพราะดูจากสภาพต้นแล้ว
ดูจากสภาพต้นไม่น่าออกแต่มันออกเนี่ยโอ้โห
พ่อ พ่อพ่อว่าอยู่ ไอ ซี ยู แต่ผมว่าไปเมนแล้วนี่
ดูโต๊ะเบียนนั่นไป
นี่มีครับโอ้
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
แล้ว
อ่า
โอ้มันไม่น่าเชื่อ มันไม่น่าเชื่อท่านผู้ชมมันไม่น่าเชื่อครับ มีน้ำจนได้
โอ้โหคุณภาพของปุ๋ยบัวทิพย์เนี่ย
โอ้ จะไปขายยี่ห้ออื่นคงจะยากแล้วครับสำหรับผมอะ
ว้าวเฮ้ย
ถ้าเห็นอย่างนี้แล้วอะ
โอ้โห
พอพอพอพี่สนีพอสงสารมัน เอาเฉพาะน้ำก่อนให้น้ำมันไปเลี้ยงเลี้ยงลำต้นแล้วก็สร้างเนื้อสร้างเปลือกยางขึ้นมาใหม่ก่อนดีกว่า
ยอมละยอมละโห
โอ้ป่อฟื้นฟูแล้วเนาะ
ยอมละ ปุ๋ยอินทรีย์เม็ดบัวทิพย์
คนคนมาตั้งแต่
ดู
รู้สึกว่าอืมบ่
ปลูกยางมาบอกเคยป้าเนาะ
ดูพ่อแกยิ้มอย่างมีความสุขเลยวันนี้
บ่เคยป้าที่ใส่ใส่
ดูนะ
ยี่ห้ออย่างกระจ่างเราบอกเคยป้าเนาะว่าจะ
ตั้งแต่กี่ปีใส่มาเลยแหละ
ดูนะอาจารย์อาจารย์ผมผม
ไหลอย่างนี้นะ
บ่ป้ากำเตี้ย
ขอทางได้เหรอ
เอาเลยครับเอาเลย
มันบ่มีอย่างเลยอ่ะดูโห
เพราะว่าผัง ผังเป็นลุ่มๆกับฝัง มันถึงบ่หายไอ้ยามาพ่น
เนี่ยเป็นทุกอย่างเลย
พ่นมันก็ตึงบ่หาย
หัวหน้าเกษตรไพบูลย์หัวหน้าเกษตรอำเภอเทิง
เนี่ย แต่เนี่ยมัน ทดลองอะ
ตกใจเห็นต้นอย่างนี้
วัด ออก
นี่ครับ
ทดลองมาเลยเนี่ย
พ่ออยู่กับชาวสวนมาสี่สิบปี้
โอ
สี่สิบปีไม่ได้เรื่องอะไรเลยนั้นถ้ามาขายปุ๋ยบัวทิพย์ตั้งแต่สี่สิบปีแรกป่านนี้รวยแล้วเนอะ
ค่ะหัวหน้าไพบูลย์อ่ะ
ยอม
หัวหน้าไพบูลย์ทดแทน
ยอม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 
เหลือเชื่อ
เกษตรกรที่
ยอม
แล้ว
ผ่านมาคือพาเกษตรกรไปไปทำแบบค้นหาวิธีก็ค้นหาไม่ได้แต่วันนี้มาเจอของ
อันนี้อันนี้มันเหลือเชื่อแต่แต่เลย
เอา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 สัมภาษณ์
จริงค่ะ
ยอมแล้วเนี่ย
ปอเอาปอ
อ่าถึงเหลือเชื่อแต่แต่เลยที่ว่า
สวนป้ออย่างเนาะสวนสวน
พ่อจันแก้ว
ป้อจันแก้ว
เอาครับ
เออสวนป้อจันแก้วเนี่ยเนาะ
ครับผม
โอเคโอเคโอเค
สัมภาษณ์ ถามถามพ่อความรู้สึกพ่อเป็นยังไงแต่ผมดูจากสีหน้าพ่อพ่อยิ้มอย่างมีความสุขมากวันนี้
ก็ตึงว่าดีใจที่สุดละที่เห็นยังที่ว่าเขากะจะโค่น
ครับ ครับ
แล้ว แต่ว่ามันกลับมาออกอีเขาทดลองเนี่ยเขา
มีตึงโลกรากเน่า
อืม
ทดลองแบบขั้นสุดท้ายละ
โคนเน่าพร้อม
ขั้นสุดท้ายเลย
ตึกกล้าโค่นก็โค่นเลย
ไม่ตายกับยาหมอหลวงก็ตายกับยาหมอบ้านแล้วแหละทีนี้
มันไปห้อง ไอ ซี ยู ไปแล้ว
อ้าวแต่ผมว่าอยู่ไม่เอ็นนี่
แต่มันกลับมาไหลที่อีนี่ถือว่าสุดยอด สุดยอดที่สุดเลยที่ว่า
เออ
ครับ
เคยใจปุ๋ยมา
มันโคนมันเน่าไปแล้วอ่ะป่อแต่
โอนมา
มันตายแล้วนะเนี่ย
มีเปลือกแค่นิดเดียวอ่ะจ้ะ
โอน โอนโอน
อันนี้ยิ่งกว่าตายนึ่งอีกนะครับเนี่ย เป็นรากเน่าโคนเน่า
โลเน่าอ่ะยิ่งกว่านึงอ่ะ
อันนี้เขาเขาจะเอาเข้าเตาเผาแล้วเสือกฟื้นขึ้นมาเนี่ยครับอันนี้ทำบุญทำบุญรอบปีไปแล้วตอนนี้
สุดยอดเลย
ดูข้างล่างเนี่ย
เคาะเลยครับเป็นเนื้อไม้
เป็นเนื้อไม้
เป็นแกนไม้อ่ะเนี่ย
อ่
ยอด
เป็นแกลนไป
า
เลยเนี่ย
เลยแกนไปเลยอ่ะแกนอ่ะ
อืมสุดยอดปุ๋ยอินทรีย์เม็ดบัวทิพย์
วันนี้ สวนของพ่อก็ต้องถือว่าพวกเราภูมิใจมากที่นำเสนอผลิตภัณฑ์ดีๆให้กับเกษตรกรโดยต้องไม่ไม่ต้องขายหน้าไม่ต้องหลบซ่อนเลยใช่ไหมพ่อ
ครับ
ไปไหนยิ้มได้เปิดเผยผมขายปุ๋ยบัวทิพย์ครับนี่เพราะมันรักษาต้นยางที่ใกล้จะตายแล้วมีน้ำยางขึ้นมาได้เนี่ย
ที่ใส่ใส่ปุ๋ยมาแต่ก่อนเนาะ
ป่อ
ครับ
ก็คือเฮาบ่ฮู้ว่ามันจะไปรักษาหรือบ่รักษาเฮาก็ใส่เร่งน้ำยางอย่างเดียว
อ่า ครับใครว่ายังไงก็เอาอย่างนั้น
แต่ว่าแต่ว่า อย่างนั้นล่ะ
อ่าครับ
แต่แต่ว่าที่มารักษาจากปุ๋ยบัวทิพย์นี่ ก็เห็นว่ามันจะอีนี่นึงว่าสุดยอดละ
อ่า
มันรักษาแล้วให้น้ำยางเขา
ยางสวย
ก็ถือว่าถือว่า
คือสุดยอดเนาะ
สุดยอดของ
ครับ
ปุ๋ยละ
ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเจ้าราคาก็ถูกตัวเจ้า
ราคาราคาเขาก็ถึง
ถูกกว่าปุ๋ยยี่ห้ออื่นตามท้องตลาดเยอะแยะมากมายครับ
พอ
ยอมรับเนาะ
อยู่ได้ยอมรับว่าราคาบ่แพงเกินท้อง
จ้ะ
เหมาะสมกับ
ตลาด
แล้ว
คุณภาพ
คุณภาพเป็น
แล้วที่สำคัญท่านซื้อปุ๋ยบัวทิพย์หนึ่งกระสอบท่านได้ปุ๋ยทั้งหนึ่งกระสอบไม่มีของแถมที่เป็นกรวดเป็นหินมา
ใจได้
อันนี้คือ
ครับใช่
บริษัทมีนโยบายที่แน่วแน่ว่าเราจะไม่เอาเปรียบเกษตรกร
ผมยกดูปุ๋ยว่าโอ้ปุ๋ยนี่ครับปุ๋ยที่ซื้อมาเมื่อก่อนก่อนว่าปุ๋ย
จะ ครับ
อินทรีย์แต่
อ่า
แต่ปุ๋ยนี่ มันบ่หนัก
มันไม่หนักมันเบาครับ
มันเบา
อ่า
แต่คุณภาพดีแต่ปุ๋ยที่ใจใส่มาก่อนน่ะ
หนักอึ๊บเลย
อินทรีย์แต่ยกหนัก
อ่านี่ครับ
ยี่สิบห้ากิโลเหมือนกัน
ครับใช่ครับ
นั่นนัก แต่ใส่ก็ใส่ไปเรื่อยๆบ่ฮู้มันเป็นหยัง
แสดงว่าพ่อเป็นคนช่างสังเกต
มัน สังเกตครับ
อ่า
แล้วยัง
อ้าว
เอาไปลองใส่นา
ครับ
ก็ถ้าใครก็ไปหันเนาะนาหลังบ้านนั่นน่ะนาตี
เอาเนี่ยใส่
ไล่นะ ก็เอาเนี่ยไปใส่
อ่าเป็นยังไงพ่อเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
เอา ใส่ เอ่อเดี๋ยวนี้ ก่อใหญ่ละ
อ่า
ปูมานี่บ่จีได้เดือนกว่านะเดือนกว่านะ
ครับ
จ้างรถปลูกโอ้ เดี๋ยวนี้ ดินมัน
นะขุดดินหนี
เอาแมคโครขุดหน้าหนีไปหมดเลยนะเหลือก็
น่า
โอ้โห
ดินนั่นนะ
โอ้โห ดูดิน
แล้วก็เฮ้อวิวัฒน์เนี่ย
ดินชั้นล่างอีก
เอารถไปปั่นไปไถ
รถไปปัน
เออ
วัดเนี่ย
ก้านเนี่ย
โอ้
เพราะว่าเอ่อมันเป็นดินเหนียวรถปันเป็นห้อง
หน้าออกหมดเลย
เนี่ยใส่ไปหัน
เป็นห้องอย่างนั้นนะ
อ๋อ
แต่เนาะ
อืม
ที่หลังบ้านนั่นน่ะ
เจ้า
เออ จนเข้าน่ะ
โอ้โหปอ จริงๆนะได้ใจได้พืชผักทุกชนิดเจ้าในกระสอบนี่นะเจ้า มาต้องไปผสมอย่างทำแล้วก็ในกระสอบเดียวครบ
ก็น่าทดก็ว่าก็ว่าทดลองพอเอาไปใส่น้าเนี่ย
พืช พืชที่มีทั้งพืชทั้งต้นไม้ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับอะไรต่างๆที่มีใบสีเขียวใส่ได้ทั้งหมด ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพ่อ
จันแก้ว
พ่อจันแก้วเป็นอย่างมากครับอย่างมากอย่างสูงดีกว่าเพราะว่า แกยอมทดลองขั้นสุดท้าย
ทดลองมาทุก
ครับทดลองก็คือเอ้าตายก็ตายช่างมันถือว่า
ยี่ห้อ ทดลองมา
ไม่เอาเอาไม่อยู่แล้ว
ครับ
ทุกยี่ห้อลองมาแล้ว
ครับทุกยี่ห้อลองมา
เจ้า
ทุกยี่ห้อ
แล้ว
อ่า
ลองมาหมดอะ ว่ามันจะ
เจ้าป่อ
ไฟพังก็ได้ก็ได้
ครับ
ที่ว่า
เจ้า
บ่ให้ผลอย่างนี้
อ่า
อันนี้เขาบ่ถึงปีได้เลย
ครับ
บอกกี่เดือนนี้ไหนเจ้า
ได้เอ่อได้แค่เดือนกว่า
อ่า
เนาะ ยังไม่ได้ถึงสองสองเดือนเดียวนะ
เจ้า
ครับ
ครับแต่ว่ามันคือน้ำยางยี่นี่ถือว่า
สุดยอดแล้ว
ผลผลกำไรของเขาที่จะ
ยอดบ่ฮู้จะ
ใช่ครับ
ขึ้นขึ้นมาละ
บ่ฮู้จะอู้จะได้ทำแล้วเนาะสุดยอดเนาะ
แต่จะ ก็บอกว่าจะ
อ้าวโอเคสำหรับวันนี้
ถือว่าสุดยอดเลยครับ
นี่ครับถ้าเอาถ้านิดหนึ่งก่อนจะจบ ถ้าคะแนนเต็มร้อยพ่อจะให้กี่คะแนนกับปุ๋ยบัวทิพย์ตอนนี้
ถ้าจะให้คะแนนนี่
มันเกินร้อยนะ
เกิน
มันก็คงเรียกว่าเป็นร้อยห้าสิบแล้วครับ
นี่ครับนี่นี่ครับ
เกินร้อยเกินร้อย
ครับ
สุดยอดมากครับ
ครับร้อยห้าสิบละเพราะว่า
ครับขอบคุณมากครับ
เตาตีใส่ปุ๋ยม้านี่มันมันบ่จี้
อืม
เน่าห้อม
ค่ะวันนี้ทีมงานของเราค่ะ
มันมันนัก มันยาง
อ่าดิฉันขวัญจิตแสงน้อย แล้วก็คุณไพบูลย์แล้วก็คุณสมบัติวันนี้ขอขอบคุณอาจารย์จิตรกรสมใจที่มาจากบริษัท ที อาร์ เอ็ม
ครับ
อ่าท่านคือตำแหน่งของท่านคืออ่าตำแหน่งตำแหน่งผู้บริหารระดับภาคค่ะ
ครับ
วันนี้เราขอขอบคุณจริง ๆ ที่นำปุ๋ยบัวทิพย์ให้มาถึงสวนเกษตรกรให้ฟื้นฟูที่ยางที่รักษาไม่ได้ ยางที่ตายแล้วอย่างเงี้ย แล้วทีนี้ไม่รู้จะพูดยังไงค่ะ ขอบคุณจริง ๆ แล้วเกษตรกรยิ้มได้แล้วลดต้นทุน
ครับ
อยู่แบบสบายๆค่ะ
เออให้อยู่เลย
วันนี้ขอบคุณบริษัท ที อาร์ เอ็ม ขอบคุณอาจารย์จิตรกรสมใจค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ